ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ วันนี้มีให้กัน สาม คู่นะครับ เป็นทางด้านของกัลโช่เซเรียอาอิตาลี สอง คู่นะครับ ที่กำลังขับเคี่ยวกันอย่างสุดมันนะครับ ระหว่างทีมร่วมเมืองอย่างอินเตอร์มิลาน แล้วก็เอซีมิลานนะครับ ที่จะลุ้นแชมป์ กัลโช่เซเรียอาของอิตาลีนะครับ อีกคู่นึงครับไปทางด้านของลาลิก้าของสเปนนะครับ เป็นทางด้านของเรอัลโซซิดัดเปิดบ้านรับการเยือนของเรอัลเบติสนะครับ ทางด้านกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับเป็นทางด้านของสเปเซียเปิดบ้านรับการเยือนของอินเตอร์มิลาน แล้วก็ทางด้านของเอซีมิลานเปิดบ้านรับการเยือนทีมหนีตายอีกทีมหนึ่งอย่างเจนัวนะครับผม คู่แรกเนี่ยเป็นทางด้านของสเปเซียนะครับเป็นรองทางด้านของอินเตอร์มิลานอยู่ลูกควบลูกครึ่งนะครับราคาที่เปิดมานะครับทางด้านคู่สองครับเตะกันตีสองนะครับทางด้านของเอซีมิลานทีมร่วมเมืองอินเตอร์มิลานเนี่ย เป็นต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับกับเจนัวทีมหนีตายนะครับ เอซีมิลานก็ลุ้นแชมป์อยู่นะครับร่วมเมืองไม่พอก็ต้องร่วมสนามกันด้วยนะครับทางด้านของเอซีมิลานแล้วก็อินเตอร์มิลานทางด้านของเรอัลโซซิดัดครับลาลิก้าของสเปนเป็นทางด้านของเรอัลโซซิดัดเปิดราคาที่ปปกับเรอัลเบติสนะครับเรียกได้ว่าสูสีครับ ทีมสองทีมนี้นะครับจะเป็นยังไงนั้นนะครับไปรับชมรับฟังทางด้านของการวิเคราะห์กันต่อนะครับไปกันที่ กัลโช่เซเรียอาอิตาลีในคู่แรกกันก่อนนะครับเตะกันเที่ยงคืนตรงนะครับตามเวลาประเทศไทยที่สตาดิโออัลเบโตปิโกนะครับของสเปเซียบ้านของสเปเซียนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสเลยนะครับเจอกับอินเตอร์มิลานวันนี้นะครับทีมขั้วแชมป์อีกทีมหนึ่งครับทางด้านของอินเตอร์มิลานถ้าชนะนัดนี้ขึ้นไปอยู่จ่าฝูงชั่วคราวระหว่างรอเอซีมิลานเตะใน ตีสองนะครับหลังจากที่คู่นี้จบนะครับ การเจอกันสามครั้งนะครับเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานชนะได้สองครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งแล้วก็ยังทางด้านของสเปเซียเนี่ยยังไม่เคยชนะอินเตอร์มิลานได้เลยนะครับล่าสุดเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานในบ้านนะครับชนะได้สองประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นเสมอกันในบ้านของสเปเซียครับ หนึ่งหนึ่ง อินเตอร์มิลานชนะได้ในปี สองพันยี่สิบ ครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับการเดินทางวันนี้จากมิลานมีมาที่ลาสเปเซียเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสามกิโลเมตรนะครับ ผลงานในตารางครับทางด้านของอินเตอร์มิลานแข่งไปสามสิบเอ็ดนัดมีหกสิบหกคะแนนประตูได้เสียบวกอยู่สี่สิบเอ็ดลูก ยังแข่งน้อยกว่าเอ ทางด้านของเอซีมิลานอยู่นะครับหนึ่งนัดแต่คะแนนเนี่ยน้อยกว่าสองคะแนนนะครับถ้านัดนี้ชนะแข่งเท่ากันอินเตอร์มิลานกลับขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงมีหกสิบเก้าคะแนนนะครับอีกทีมหนึ่งทางด้านของนาโปลีนะครับที่ลุ้นแชมป์กันอยู่สามทีมนะครับแล้วก็มียูเว่ตามมาไกลๆนะครับที่หกสิบสองคะแนนทางด้านของสเปเซียบ้างครับอยู่อันดับที่สิบห้านะครับ แข่งไปสามสิบสองนัดมีสามสิบสามคะแนนประตูได้เสียลบอยู่ยี่สิบสองลูก ค่อนข้างห่างกับโซนตกชั้นอยู่นะครับทางด้านของเจนัวเนี่ยอยู่อันดับที่สิบแปดมียี่สิบสองคะแนนสเปเซียมีสามสิบสามคะแนนครับคะแนนห่างถึงสิบเอ็ดคะแนนนะครับถ้าไม่พลาดผิดพลาดอะไรเละเทะขนาดนั้นอาจจะตกชั้นได้นะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับทางด้านของเจ้าบ้านก่อนนะครับเพิ่งเสมอกับเอมโปลีมาในเกมเยือนนะครับ ศูนย์ศูนย์ ก่อนหน้านั้นชนะทางด้านของเวเนเซียมา หนึ่งศูนย์ แพ้ซัสซูโลมาสี่ประตูต่อหนึ่งครับชนะกายารีมา สองศูนย์ แพ้ยูเว่ หนึ่งศูนย์ แพ้โรม่าหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทีมใหญ่สเปเซียเจอเนี่ยแพ้แค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับทางด้านของอินเตอร์มิลานครับ หกนัดหลังเนี่ยไม่แพ้ใครนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งชนะฮาเลสเวโรนามาได้ สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นชนะยูเว่ได้เลยนะครับ หนึ่งศูนย์ เสมอฟิออเรนติน่า หนึ่งหนึ่ง ครับเสมอโตริโน่ หนึ่งหนึ่ง ในการไปเยือน ชนะลิเวอร์พูลครับแต่ตกรอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านของอินเตอร์มิลานมาลุ้นแชมป์กัลโช่เซเรียอาเต็มตัวนะครับทางด้านของอินเตอร์มิลานชนะลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ ครับแล้วก็ชนะซาแลนิทาน่ามา ห้า ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับ หกนัดหลังนะครับเสียแค่สองประตูเท่านั้นน่าสนใจมากครับสำหรับอินเตอร์มิลาน ผลงานนับเฉพาะเกมในบ้านครับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างสเปเซีย หกนัดหลังเนี่ยชนะได้ถึงสามนัดนะครับแพ้สามนัดล่าสุดเนี่ยชนะมาสองนัดติดแล้วนะครับ ชนะเวเนเซีย หนึ่งศูนย์ ชนะกายารี สองศูนย์ นะครับแพ้โรม่า หนึ่งศูนย์ แพ้ฟิออ สองหนึ่ง ชนะซามโดเรีย หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็แพ้ให้กับฮาเลสเวโรนาสองประตูต่อหนึ่งครับแพ้เนี่ยแพ้สกอร์ไม่ห่างมากกว่าหนึ่งลูกนะครับที่เหลือเนี่ยชนะ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ ได้ทั้งหมดนะครับทางด้านของสเปเซียทางด้านของอินเตอร์มิลานบ้างครับนับเฉพาะเกมเยือน ชนะสกอร์ห่าง หนึ่งศูนย์ เนี่ยสองนัดนะครับที่เหลือเนี่ยหนักไปทางด้านเสมอและก็ยังไม่แพ้นะครับ ล่าสุดก็เพิ่งชนะยูเว่มา หนึ่งศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเสมอโตริโน่ หนึ่งหนึ่ง ชนะลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ เสมอเอซีมิลาน ศูนย์ศูนย์ เสมอเจนัว ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เสมอกับ ทางด้านของนาโปลีนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เรตติ้งคะแนนความยากวันนี้อยู่ที่สเปเซียแน่นอนครับเจอทีมขั้วแชมป์แบบนี้ครับอินเตอร์มิลานอยู่ที่สองคะแนนเต็มห้านะครับ นัดหน้าเจอกันเองนะครับทางด้านของอินเตอร์มิลานกับ เอ ซี มิลานเป็นนัดตัดสินแชมป์กันเลยทีเดียวถ้าตัดแต้มกันเองนะครับทางด้านของนาโปลีจี้เข้ามาแน่นอนนะครับทางด้านของสเปเซียนัดหน้าเจอโตริโน่นะครับไม่มีห่วงอะไรสำหรับนัดหน้าครับ ทางด้านของอินเตอร์มิลานทุกนัดต้องเน้นทุกนัดโดยเฉพาะนัดที่ต้องเปิดบ้านรับ เอ ซี มิลานนะครับในทางด้านของ สนามเดียวกันนะครับผู้เล่นวันนี้ครับเจ้าบ้านเนี่ยเราใช้ความฟิตตัวหลักสามตัวนะครับทางด้านของอินเตอร์มิลานเนี่ย ขาดกองหลังตัวหลักไปคนหนึ่งนะครับทางด้านของสเตฟาน เดลิวนะครับที่ยังลงสนามไม่ได้นะครับ ที่เหลือลงสนามได้ครบนะครับลุ้นแชมป์กันเลยทีเดียวนะครับถ้านัดนี้ชนะขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวก่อนนะครับแต่แข่งเท่ากันนะครับมากกว่าหนึ่งคะแนนนะครับ คู่นี้ครับเหล่าร้อยหลานะครับมองไว้ว่านะครับ อินเตอร์มิลานเนี่ยลุ้นแชมป์นะครับแต่ทางด้านของการเป็นทีมเยือนเนี่ยยิงไม่ค่อยเยอะนะครับอาจจะเป็นสกอร์ต่ำด้วยซ้ำนะครับสื่อต่างประเทศให้อินเตอร์มิลานชนะได้แค่หนึ่งลูกเท่านั้นแต่เอเชียนแฮนดิแคปเนี่ยต่อถึงลูกควบลูกครึ่งนะครับสำหรับอินเตอร์มิลาน น่าจะผ่านได้ไม่ยากครับแล้วก็น่าจะเน้นกันเฉพาะถ้วยนี้แล้วนะครับทางด้านของอินเตอร์มิลานที่ต้องมาเน้นเพราะฉะนั้นให้ต่อที่อินเตอร์มิลานครับลูกควบลูกครึ่งครับผม ไปต่อกันที่คู่ที่สองครับ ยังอยู่ในทางด้านของการ อาร์ของอิตาลีนะครับ เอ ซี มิลานทีมร่วมเมืองอินเตอร์มิลานนะครับทีมร่วมเมืองมิลานนะครับผมเจอกับเจนัวครับวันนี้เตะกันตีสองตรงนะครับที่สตาดิโอกุสเปมัสซาอุณหภูมิสิบหกองศาเมฆครึ้มนิดหน่อยนะครับผม คู่นี้นะครับเจอกันมาหลายครั้งครับหกครั้งหลังเนี่ยเป็นทางด้านของ เอ ซี มิลานชนะได้ถึงสามครั้งนะครับ เสมอกันสองครั้งเจนัวชนะได้หนึ่งครั้งนะครับ ล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของการเสมอกันในบ้านของ เอ ซี มิลานในบอลถ้วยนะครับ หนึ่งหนึ่ง ก่อนหน้านั้น เอ ซี มิลานบุกมาเยือนชนะได้ สามศูนย์ ครับ เอ ซี มิลานชนะ สองหนึ่ง เสมอกันในปี สองพันยี่สิบ ครับ สองสอง แล้วก็ทางด้านของเจนัวนะครับที่ชนะได้ก็ชนะได้ในปี สองพันยี่สิบ ครับ สองประตูต่อหนึ่ง ปี สองพันสิบเก้า ก็เป็น เอ ซี มิลานชนะได้ครับ สองประตูต่อหนึ่งครับการเดินทางวันนี้จากเจนัวมายังมิลาน หนึ่งร้อยสิบเก้า กิโลเมตรครับ ผลงานในตารางครับ เอ ซี มิลานนำเป็นจ่าฝูงอยู่ สามสิบสอง นัด หกสิบแปด คะแนน ประตูได้เสีย ยี่สิบเจ็ด ลูก ถ้า อินเตอร์มิลานชนะก่อนแซงขึ้นไปนำก่อนชั่วคราวนะครับ แล้วก็ทางด้านของ เอ ซี มิลานต้องชนะให้ได้นะครับผม เจนัวครับ อยู่อันดับที่ สิบแปด ครับ สามสิบสอง นัดมี ยี่สิบสอง คะแนน ประตูได้เสียลบอยู่ ยี่สิบแปด ลูก ถ้านัดนี้ชนะขึ้นไปอยู่ทางด้านของเหนือกายารี กายารีก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนลงมาอยู่อันดับที่ สิบแปด ในโซนตกชั้นกันต่อไปนะครับ ทางด้านของเจนัวเนี่ย รอพลิกล็อกอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าเล่นในบ้านของ เอ ซี มิลานเนี่ย แพ้ยากครับ แพ้ยากมากนะครับ ทางด้านของ เอ ซี มิลาน เจนัวเนี่ย ต้องเด็ดกว่านี้เท่านั้นนะครับ เรียกกันว่าทุ่มสุดกำลังเท่านั้นถึงจะชนะ เอ ซี มิลานได้ เพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับไปต่อกันที่เจ้าบ้านเลยนะครับ สถิติเนี่ยหกนัดหลังนะครับ ชนะสามเสมอสามนะครับ ทางด้านของ เอ ซี มิลานยังไม่แพ้ ทางด้านของเจนัวแพ้มาสองนัดติดแล้วนะครับ แพ้ลาซิโอ สี่หนึ่ง แพ้ฮาเลสเวโรนา หนึ่งศูนย์ ทางด้านของ เอ ซี มิลานนับเฉพาะเกมในบ้านก็ยังไม่แพ้ใครเช่นกันนะครับ ชนะสามเสมอสามยังไม่แพ้นะครับ ทางด้านของเจนัวยังไม่เคยชนะใครในเกมเยือนมาหกนัดแล้วนะครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้ฮาเลสเวโรนาไป หนึ่งศูนย์ ครับ ที่เหลือในเสมอนะครับ เรตติ้งวันนี้ครับทางด้านเจ้าบ้านอยู่ที่สองคะแนนเจนัวอยู่ที่ห้าคะแนนนัดหน้า เอ ซี มิลานเจอกับอินเตอร์มิลานเป็นนัดที่ตัดสินแชมป์กันเลยทีเดียวนะครับทางด้านของ เอ ซี มิลานเนี่ย เสียเปรียบกว่าอินเตอร์มิลานนะครับถ้า ถ้าอินเตอร์มิลานชนะนัดนี้นะครับ เรียกได้ว่าขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงแล้วก็ เอ ซี มิลานเนี่ยแข่งเท่ากับอินเตอร์มิลานด้วยนะครับในนัดนี้ แต่เป็นอินเตอร์มิลานนำเป็นจ่าฝูงเพราะฉะนั้นนัดนี้ เอ ซี มิลานต้องเน้นแล้วครับแล้วก็นัดหน้าเนี่ยก็ต้องเน้นอีกเช่นกันครับต้องชนะทางด้านของอินเตอร์มิลานในบ้านให้ได้นะครับ เพราะว่าอินเตอร์มิลานเล่นในบ้านนะครับ เอ ซี มิลานไปเยือนเนี่ย เอ ซี มิลานต้องเก็บแต้มให้ได้หรือไม่งั้นต้องพลิกชนะให้ได้ถึงจะลุ้นแชมป์ยังอยู่ใน การลุ้นแชมป์อยู่นะครับแต่ถ้าแพ้เนี่ยเรียกว่าหนีห่างเลยครับทางด้านของอินเตอร์มิลานทางด้านของเจนัวบ้างครับ นัดนี้ห้าคะแนนนัดหน้าเจอกับกายารีนะครับผู้เล่นวันนี้ครับทางด้านเจ้าบ้านขาดตัวหลักอย่างลีบิกนะครับทางด้านของโทโมรินะครับที่ลงสนามไม่ได้ที่เหลือเนี่ยรอเช็คความฟิตของเบเนเซอร์นะครับ อีกคนนึงก็เป็นฟอเรนซี่นะครับที่รอเช็คความฟิตอยู่ห้องเครื่องสองคนนะครับ ทางด้านของอิบรามิอิบราฮิโมวิชนะครับมีรายงานว่าตอนนี้เนี่ยอาการปวดหัวอาการเจ็บที่หัวอาการเจ็บที่ศีรษะยังไม่ดีขึ้นนะครับก็ยังต้องรอเช็คความฟิตอยู่นะครับทางด้านของเจนัวบ้างครับรอเช็คความฟิตตัวหลักถึงสามคนนะครับ ที่เหลือลงสนามได้ครบตามปกตินะครับแต่ก็ยังมองว่าคู่นี้ครับบอลที่ห่างชั้นกันเนี่ยแล้วก็ทางด้านของผู้เล่นที่มีคุณภาพที่ดีกว่า เอ ซี มิลานอาจจะเบียดเอาชนะไปได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่ เอ ซี มิลานครับลูกควบลูกครึ่งครับผมไปลุ้นกันที่เม็ดที่สองกันครับ คู่สุดท้ายของเราและเป็นคู่ วี ไอ พี ของเราด้วยนะครับผมคู่นี้ครับ กันโชซิลอาอิตาลีจบไปแล้วก็เป็นทางด้านของลาลิก้าของสเปนนะครับคู่นี้เลยครับเตะกันตีสองตรงเช่นกันนะครับเรียวโซซิเดตเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรียวเบติสนะครับที่ เรเล่อารีนาครับอุณหภูมิ สิบสาม องศาเมฆท้องฟ้าเนี่ยปลอดโปร่งนะครับเห็นดาวเห็นเดือนเต็มเลยนะครับ คู่นี้เจอมาหกครั้งเนี่ยเป็นทางด้านของเรียวเบติสชนะได้ถึงสามครั้งนะครับ นัดล่าสุดก็เป็นทางด้านของเบติสในบอลถ้วยเนี่ยบุกไปเยือนเรอัลโซซิเดตชนะมาได้ สี่ศูนย์ ก่อนหน้านั้นก็ชนะได้สกอร์เดิมนะครับ สี่ศูนย์ ในบ้านของเรียวเบติสนะครับเสมอกันในบ้านของเบติสในบอลถ้วยนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด มกรานะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งเสมอกันเช่นกันนะครับใน บอลลีกครับ สองสอง แล้วก็ทางด้านของเรอัลโซซิเดตที่ชนะได้หนึ่งนัดเนี่ยชนะได้ในเดือนตุลาปี สองพันยี่สิบ ครับ สามประตูต่อศูนย์ ก่อนหน้านั้นก็เบติสชนะได้นะครับสามประตูต่อศูนย์เช่นกันนะครับ ผลงานในตารางคะแนนครับลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกด้วยกันทั้งคู่นะครับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างเรอัลเบติสอยู่อันดับที่หกครับสามสิบเอ็ดนัดห้าสิบสี่คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่สองลูกทางด้านของเรอัลเบติสครับสามสิบเอ็ดนัดเช่นกันนะครับมีห้าสิบหกคะแนนประตูได้เสีย บวกอยู่สิบเก้าลูกนะครับตามหลังทางด้านของแอตเลติโกมาดริดอันดับสี่อยู่แค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นถ้าชนะนัดนี้หรือเสมอนัดนี้นะครับ คะแนนเท่ากับแอตเลติโกมาดริดและก็ยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นไปพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอยู่นะครับรวมไปถึงทางด้านของบาร์ซ่าแล้วก็เซบีย่าด้วยนะครับ ทางด้านของเรอัลโซซิดาดครับถ้าชนะนัดนี้นะครับ มีห้าสิบเจ็ดคะแนนนะครับประตูได้เสียเนี่ยอาจจะน้อยกว่านะครับแต่ก็ขยับขึ้นไปอยู่อันดับห้านะครับถ้าชนะนะครับถ้าไม่ชนะหรือเสมอเนี่ยครับทั้งคู่เนี่ยเสียเปรียบทางด้านของแอตเลติโกมาดริดแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นนัดนี้มีความหมายเป็นอย่างยิ่งครับที่จะลุ้นพื้นที่ ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับในฤดูกาลหน้าทางด้านของ เรอัลโซซิดาดก่อนครับเจ้าบ้านหกนัดหลังที่ผ่านมาแพ้แค่นัดเดียวนะครับนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเยือนเอลเช่แล้วก็ชนะมาได้ สองหนึ่ง ชนะเอสปันยอนได้ในบ้าน หนึ่งศูนย์ เสมอเซบีย่า ศูนย์ศูนย์ ครับชนะเดโปติโวอาราเบสนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ที่แพ้เนี่ยแพ้เรอัลมาดริดครับ สี่หนึ่ง ชนะเรอัลมาโยก้า สองศูนย์ ครับทางด้านของเรอัลเบติสบ้างครับแพ้นัดเดียวเช่นกันนะครับจากหกนัดหลังที่ผ่านมา นัดล่าสุดก็เพิ่งชนะคาดิสมา สองหนึ่ง ชนะโอซาซูน่ามา สี่หนึ่ง ครับเสมอเซลตาบิโก้ ศูนย์ศูนย์ ชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมา หนึ่งศูนย์ นะครับ ชนะบิลเบามา หนึ่งศูนย์ ที่แพ้เนี่ยแพ้แฟรงก์เฟิร์ตนะครับสองประตูต่อหนึ่งในยูโรป้านะครับ แล้วก็ตกรอบมานะครับทางด้านของเบติส กลับมาก็ต้องมาเอาใหม่ครับลุ้นแชมเปี้ยนส์ลีกกันใหม่นะครับในโควต้านะครับในลีกนะครับทางด้านของเรอัลโซซิดาดครับ หกนัดหลังนับเฉพาะเกมในบ้านเนี่ยชนะถึงสี่นัดแพ้สองนัดนะครับที่เหลือเนี่ย ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับที่ชนะเนี่ยชนะสกอร์เดียวเลยนะครับสามนัดติดมาแล้วนะครับ หนึ่งศูนย์ สามนัด ชนะเอสปันยอน หนึ่งศูนย์ ชนะอาราเบส หนึ่งศูนย์ ชนะโอซาซูน่า หนึ่งศูนย์ ที่แพ้แพ้อาร์บีไลป์ซิกนะครับ สามหนึ่ง แล้วก็ชนะกรานาดา สองศูนย์ แล้วก็แพ้เนี่ยแพ้เบติสเนี่ยนะครับสี่ประตูต่อศูนย์ทางด้านของเบติสบ้างครับนับเฉพาะเกมเยือนหกนัดหลังที่ผ่านมาชนะถึงสี่นัดนะครับฟอร์มดีมากๆสำหรับเกมเยือนของเบติสเสมอหนึ่งนัดครับแพ้หนึ่งนัดแพ้ก็แพ้กับเซบีย่าครับสองประตูต่อหนึ่ง ที่เหลือเนี่ยชนะคาดิส สองหนึ่ง เสมอกับเซลตาบิโก้ ศูนย์ศูนย์ ครับ ชนะแฟรงก์เฟิร์ตในในการไปเยือน หนึ่งศูนย์ นะครับแพ้เซบีย่า สองหนึ่ง ชนะเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กครับ สามสอง ชนะเลบันเต้ สี่ประตูต่อสองนะครับส่วนมากจะเป็นสกอร์สูงครับทั้งคู่เลยนะครับ เรตติ้งวันนี้ครับสี่คะแนนเท่ากันเหมือนกันทั้งคู่นะครับเต็มห้านะครับ เรอัลเบติสกับทางด้านของเรอัลโซซิดาดเจ้าบ้านเรอัลโซซิดาดก็สี่คะแนนนัดหน้าเจอบาร์ซ่านะครับทางด้านของเรอัลโซซิดาดความยากอยู่ที่ห้าคะแนนทางด้านของเรอัลเบติสเจอเอลเช่นะครับเป็นงานง่ายนะครับทางด้านของผู้เล่นบ้างครับ เจ้าบ้านนะครับขาดทางด้านของ ซาดัวนะครับที่ลงสนามไม่ได้กองหลังตัวหลักเลยครับที่เหลือเนี่ยรอเช็คความฟิตของโอยาซาบาวแล้วก็ทางด้านของมอนเรียลนะครับ ถ้าลงสนามไม่ได้แย่นะครับทางด้านของเรอัลโซซิเดต เรียกกันได้ว่าความหวังเนี่ยอยู่ที่โอยาซาบาวโดยเฉพาะนะครับทางด้านของเรอัลโซซิเดตทางด้านของเรอัลเบติสครับขาดมอนโตย่าคนเดียวครับรอเช็คความฟิตที่เหลือเนี่ยครบเต็มทีม full team นะครับ ฮวนมี่นะครับ ที่เรียกกันว่าฟอร์มกำลังร้อนแรงอยู่ในขณะนี้นะครับคู่นี้ วี ไอ พี ของเราด้วยครับ เหล่าร้อยหลามองว่าเป็นทางด้านของเรอัลโซซิเดตเจ้าบ้านเนี่ยต่อมาที่ราคาปอปอแล้วก็อาจจะไหลด้วยนะครับอาจจะไหลลงนะครับเรียบจิ้มกันได้เลยครับคู่นี้ครับสื่อต่างประเทศก็มองว่าเสมอครับเหล่าร้อยหลาก็มองเช่นกันครับว่าจะออกมาทางด้านการเสมอกันเรอัลเบติสเหนียวแน่นครับสวนได้นะครับตลอดนะครับทางด้านของโออ่าทางด้านของเรอัลโซซิเดตเนี่ยทำเกมรุกในแนวข้างครับในเส้นข้าง แล้วก็โยนกลับเข้ามาหรือหักกลับเข้ามาแล้วก็ใช้ผู้เล่นทางด้านของกองกลางตัวลุกแล้วก็กองหน้าตัวเป้านะครับเข้าทำฮอตเข้าทำประตูนะครับทางด้านของ เบติสครับ ขึงเกมรับนะครับคุมโซนแล้วก็ต่อบอลชิงบอลกันเข้าไปอาจจะมีโอกาสจบหรือสวนกลับเร็วได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้อาจจะออกสกอร์สูงครับแต่เหล่าร้อยหลาก็ยังมองไปที่เรียวเบติสนะครับผมเพราะฉะนั้นคู่สุดท้ายแบบนี้ให้รองที่เรียวเบติสครับผมครบจบทั้งสามคู่รวมถึง วี ไอ พี ของเราด้วยนะครับไปทวนกันอีกทีครับ สองคู่จากกันโชซีไออิตาลีครับให้ต่อที่อินเตอร์มิลานนะครับลุ้นแชมป์นะครับกับต่อที่ เอ ซี มิลานนะครับลุ้นแชมป์เช่นกันครับแต่ก็ยังหวั่นๆอยู่ทางด้านของเจนัวที่ยังต้อง เรียกกันว่ายังต้องหนีตายอยู่นะครับก็ยังมีความแข็งอยู่สำหรับ เอ ซี มิลานในนัดนี้แล้วก็ วี ไอ พี ของเราครับไปกันที่ลาลิก้าของสเปนครับเรอัลโซซิดาดเจอกับทางด้านของเรอัลเบติส คู่นี้ให้รองที่เรอัลเบติสครับเป็น วี ไอ พี ของเราในวันนี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังในทางด้านของเหล่าร้อยหลามากๆนะครับทุกท่านทุกคนเลยนะครับ มาพบกันแบบนี้ได้ทุกวันแบบนี้นะครับกับเหล่าร้อยหลานะครับเปิดช่องทางของ YouTube Channel ครับกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดแจ้งเตือนไว้ด้วยท่านจะได้ไม่พลาดการมาของเราครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ